ได้จักมาแล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองตัดชุดลูกลองเบิ่งเห่อของใหม่นะทุกคนและนี่ก็เป็นผ้าที่แว่นซื้อมา
อันนี้
ก็ซื้อเป็นโลเนาะโลละร้อยสิบบาทนี่ก็มีทั้งผ้ายืดและก็ผ้าคอตตอนผสมกันอันนี้เป็นหางผ้าเนาะมันก็เลยบ่ได้แพงปานใดแล้วก็ได้หลายสีนำอีกต้องบอกก่อนเด้อว่ามื้อนี้บ่ได้มาสอนหยิบผ้าแต่อย่างใดสิมาลองตัดลองหยิบมั่วๆไปนี่แหละไผมีความรู้เรื่องเลือกผ้าก็แนะนำได้เด้อทุกคนหรือว่าแนะนำเรื่องการแบบใช้จักต้องมีอุปกรณ์อีหยังแน่และอุปกรณ์อันใดใช้ดีก็บอกต่อแน่เด้อแว่นเป็นมือใหม่เนาะแบบอยากเฮ็ดเวลาว่างๆสามีก็เป็นเบิ่งการตัดแพทเทิร์นแล้วเราก็ส่วนแว่นนี่ว่าเออเอาเสื้อหลานมาลองเอ็ดลงเบิ่งเลยเนาะบ่ต้องมีแพททอกแพทเทิร์นดอกเพราะว่าแว่นยังบ่ทันได้ไปเรียนอยู่ตัดแบบสดๆแบบนี้แหละก็คิดว่ามันง่ายเนาะอ่ะๆลองเบิ่งแว่นได้ยิน
ส่วน
เอฟ ซี บอกว่าคนท้องห้ามหยิบผ้าห้ามตัดผ้าคนโบราณถือเนาะแต่ว่าสมัยนี้ก็น่าจะบ่เป็นหยังบ่เพราะว่าเอื้อยของแว่นเราเฮ็ดงานเย็บผ้าลาวได้ลูกสองคนแล้วก็เย็บผ้าจนว่าลูกเกิดเลยก็บ่ได้เป็นหยังก็แล้วแต่คนถือเนาะทุกคนไผอยากถือก็ได้ไผบ่อยากถือก็บ่ว่ากันเนาะหลังจากที่แว่นตัดแล้วแล้วแว่นก็สิมาลองเย็บได้บาดนี้ปรากฏว่าแว่นตัดผ้าผิดเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังแว่นสิเย็บไปนี่แหละเพราะว่าตอนตัดแว่นลืมเบิ่งหน้าผ้ามันมีหน้าผ้าอยู่ส่วนสามีเราก็ตัดเอ่อแพทเทิร์นแล้วเราก็มาตัดเสื้อต่อเราก็อยากเฮ็ดให้ลูกคือกันแล้วว่าเฮ้อขนาดเนาะอ่าแว่นก็หยิบของแว่นไปส่วนสามีนั่นว่าตัดแล้วแล้วได้มาแบบนี้คือทุกคนและการหยิบผ้านี่สำคัญที่สุดคือตอนตัดเนาะต้องตัดให้มันเท่ากันเสมอกันเพราะว่าถ้าตัดบ่เสมอกันบ่เท่ากันมันก็สิผลมันก็สิออกมาแบบที่แว่นหยิบนั่นแหละคุณสามีแล้วก็ตัดแล้วเรียบร้อยได้บัดนี้ได้สามชิ้นโอ้แล้วก็มาบอกให้แว่นหยิบให้บัดนี้ตอนนี้ก็สับสนกับการใช้จักเนาะคือมันมีอันกดหลายอย่างให้เลือกลายแล้วก็เลือกฝีเข็มแล้วก็เลือกแบบความห่างความถี่ไม่ยังนะหยิบไปแล้วก็เลาะซ่อมไปเนาะมือใหม่ทุกคนให้อภัยกันเนาะอ่าเว้าถึงเรื่องตัดผ้าต่อเนาะถ้าเราตัดบ่เท่ากันนะทุกคนหยิบออกมามันก็บ่งามและการใช้จักอันนี้มันก็ยุ่งยากเนาะมันหลายบ่อนปรับนะหรือว่าแว่นอาจจะยังบ่ชินก็ได้เนาะถ้าไผใช้โดนๆมันอาจจะชินมือและมันก็อาจจะง่ายอ่ะตอนนี้ก็หยิบได้ใกล้จะแล้วแล้วมั้งได้ออกมาเป็นโตและแว่นสิมาหยิบสายมันต่อบาดนี้เพราะว่าแว่นบ่มีจักกูเนาะแว่นก็สิเอ็ดเป็นสายเดี่ยวไปเลยแต่ว่าข้อดีของจักอันนี้ก็คือมันเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะมันแบบติดกระดุมเจาะกระดุมมีตีนผีตั้งหกอันเนี่ยเอาไว้ใส่ซิปก็มีหยิบแล้วแล้วเสร็จได้ก็สิเต็มแบบนี้เลยเนี่ยตัดเสร็จได้ออกก็ได้มาแล้วทุกคนนี่สามีเอาของสามีมาให้หยิบก็คือบ่ไหวและคืออยากนอนแล้วเดิกแล้วเดี๋ยวมือหน้าค่อยมาหยิบให้เนาะนี่ออกมาแบบนี้คือแบบหยิบกับฝีเข็มบ่เท่ากันน้อยๆใหญ่ๆเนาะเสื้อกับบ่เท่ากันคือกันและเสื้อก็น้อยๆเนาะใส่บ่ได้ดอกชุดสีเขียวเหนียวซับอ่ะมือต่อมาแว่นก็สิมาหยิบของคุณสามีได้บัดนี้หยิบมั่วๆไปนี่แหละเออมาเบิ่งกันว่าทุกคนนี่คอกะกว้างๆหยิบซำนี้ก็เมื่อยแล้วเอาซำนี้ไปก่อนเด้อทุกคน
คือ ส ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ